คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเลิกลากันแล้วนะครับแต่ว่าความหวังดีและก็ความเป็นพี่น้องกันเนี่ยก็ยังมีให้กันเสมอครับสำหรับนิกกี้ ณฉัตรและก็ก้อยอรัชพรนั่นเองครับที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็เลิกกันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับคุณผู้ชมต่างคนก็ต่างทำงานหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับและล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมในรายการของก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ยนะฮะก็มีการมานั่งพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยกันนะฮะและมีคำถามหนึ่งคำถามที่ก้อยถูกถามก็คือว่าคนที่อยากจะขอโทษที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคือใครบ้างนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วเข้าเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม กันแล้วด้วยนะฮะและแน่นอนครับว่าก้อยเนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามนี้นะฮะกับเพื่อนๆอีกสองคนด้วยกันนะฮะคนแรกเนี่ยที่จะขอโทษเนี่ยก็คือคุณแม่นั่นเองครับคุณผู้ชมที่บางครั้งเนี่ยก็เคยงองแงหรือบางครั้งเนี่ยนะที่แม่มาจี้เส้นตัวเองเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการหงุดหงิดอะไรเงี้ยได้ก็อยากจะขอโทษคุณแม่ตรงนี้นั่นเองครับและคนที่สองครับคนต่อมาเนี่ยก็คือคุณพ่อนั่นเองนะเพราะว่าบางทีเนี่ยพ่อโทรมาหาก็ไม่ค่อยได้รับสายนะครับเพราะว่าคุยกันแล้วก็จะงงๆนะฮะตัวเองก็จะงงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมก้อยเองก็บอกว่าอยากจะขอโทษคุณพ่อในตรงนี้ด้วยนั่นเองฮะและคนสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าขณะที่ถ่ายทำรายการไปเนี่ยน้ำตาเพื่อนอีกสองคนเนี่ยก็แตกออกมานะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ก้อยเนี่ยบอกว่าคนอีกหนึ่งคนที่อยากจะขอโทษในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะก็คือนิกกี้ ณฉัตรนั่นเองครับโดยก้อยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมบอกว่าอยากขอโทษนิกกี้เพราะว่าทำให้เขาเสียใจนะครับและก้อยก็บอกอีกด้วยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิกกี้เองก็เป็นคนน่ารักสุดๆเลยนะครับไม่อยากให้ใครมาว่าเขาด้วยขณะที่พูดไปเนี่ยนะคุณผู้ชมน้ำตาก้อยเองก็ไหลออกมาครับและแน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์นี้เนี่ยหรือว่าคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาดูนะฮะแล้วก็มีคนคอมเมนต์อย่างมากมายเลยนะฮะในช่องของก้อยนัตตี้ดรีมนั่นเองครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักนะครับแม้ว่าความสัมพันธ์ความรักเนี่ยจะจบลงแต่ว่ามิตรภาพดีๆเนี่ยก็ยังมีให้กันและก็ความห่วงใยเนี่ยมีให้กันเสมอมานั่นเองครับสำหรับก้อยและก็นิกกี้นั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะฮะแม้ว่านิกกี้เองเนี่ยจะมีข่าวคราวกับสาวๆหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเตี่ยววีนะครับดีกรีนางงามเวียดนามนะครับคุณผู้ชมและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีจีนวยอีกด้วยแล้วก็ยังมีโกรันอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าใครจำได้เนี่ยย้อนไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยที่ก้อยเลิกกับนิกกี้ใหม่ๆเนี่ยนะฮะก้อยเองก็จะพูดตลอดนะครับว่าถ้าพี่นิกกี้เนี่ยเจอคนที่ดีเนี่ยก็ดีใจด้วยแล้วก็ยินดีด้วยมากๆนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ยังไม่รู้ว่าใครคือตัวจริงกันแน่นะฮะสำหรับรายชื่อที่เอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมด้านนิกกี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลือกใครคนไหนยังไงนะครับคุณผู้ชมเพียงเป็นแค่ข่าวที่ออกมาเท่านั้นนั่นเองฮะอ่ะอย่างนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่านิกกี้เองเนี่ยจะไปจบที่ใครและคนไหนคือตัวจริงนั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวคราวของนิกกี้เองก็ไม่น้อยเลยครับสำหรับเรื่องของสาวๆที่เข้ามานั่นเองนะฮะคุณผู้ชม